Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. ขอเชิญพวกเรากล่าวคำนอบน้อมพระรัตนตรัยและบาลีที่แสดงถึงความสังเวชเถิด Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo. พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ มีพระกรุณาดุจห้วงมหรรณพ Yoccantasuddhabbarañāṇalocano. พระองค์ใดมีตาคือญาณอันประเสริฐ หมดจดถึงที่สุด Lokassa pāpūpakilesaghātako. เป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปกิเลสของโลก Vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ Dhammo padīpo viya tassa satthuno. พระธรรมของพระศาสดาสว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีป Yo maggapākāmatabhedabhinnako. จำแนกประเภทคือมรรคผล นิพพานส่วนใด Lokuttaro yo ca tattha dīpano. ซึ่งเป็นตัวโลกุตตระ และส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตตระนั้น Vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito. พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย Yo diṭṭhasanto sugatānubodhako. เป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใด Lolappahīno ariyo sumedhaso. เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล เป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี Vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā.
บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสาม คือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ ขออุปัทวะทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น